มาฟังกติกาพร้อมกันนะคะ กติกามีอยู่ว่า ภายในเวลา สิบ วินาที คุณจะต้องฮัลโหล ฮัลโหล ฟังฟังฟังก่อนอ่ะกติกามีอยู่ว่านะคะ จะต้อง สิบ วินาทีนะคะ คุณจะต้องเลี้ยงไปเรื่อยๆ ห้ามชนสิ่งกีดขวาง เลี้ยงไปเรื่อยๆ ห้ามชนสิ่งกีดขวาง ยาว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 มาจนถึงจุดนี้ แต่ประเด็นมันอยู่ว่า ลูกบอลนั้นกระแทกโดนจุดแดงนี้ไหม นะคะ พร้อมไหมคะ ทุก <laughs> ทำไมคะ ต้องโดนจุดสีแดงค่ะ ถึงจะได้แต้มอ่า สิบเอ็ดคนต่อหนึ่งทีมนะคะ เราจะเริ่มกันทีมแรกกันก่อน หัวหน้าทีมอาบู อ่ะ มาเลยมาเลย ทีมคุณน้ำว่ายังไงทีมคุณน้ำ เฮ้ สุดยอดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังเป็นอะไรคะ ข้างหลังเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นคะอยากจะไปหมดเลยด้วยอ่ะเชียร์ได้เชียร์ได้ เชียร์ได้นะพร้อมไหม อ่ะมีอะไรจะฝากบอกลูกทีมไหม เดี๋ยวฝากความหวัง อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้คุณน้ำด้วยเพราะฉะนั้นคุณน้ำพร้อมนะ เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าจอเราจะมี stop motion หรือ speed action นะคะพร้อมๆกัน อ่า ห้ามชนสิ่งกีดขวางนะคะ ถ้าชนถือว่าฟาวล์ทันที เดี๋ยวเราจะมานับกันว่าท่านไหนที่ได้คะแนน